สวัสดีครับ ผมก๊อตวันนี้จะมา unbox และพรีวิวเลนส์ TTArtisan 21 f 1.5 เลนส์มือหมุนสายท่องเที่ยว ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเลนส์ TTArtisan 21 f 1.5 นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือกล่องของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา unbox กันนะครับผมว่าข้างในกล่องอ่ะเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมแล้วก็เลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครนั่นเองนะครับผม กล่องนะครับผมของเขาก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะฮะโอ้โหดูแบบผิวเรียบเนียนสวยนะครับผมแล้วก็ มีบอกนะครับผมว่ากล่องตัวนี้เป็นเลนส์ของ ตัวไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ f เท่าไหร่นะครับผมก็บอกหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา unbox กัน พอเราเปิดมาข้างในปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมก็เป็นอุปกรณ์นะครับผมก็คือมีตัวเลนส์นั่นเองครับผมก็คือ เปิดมาก็เจอตัวเลนส์เลยนะครับ ตัวเลนส์แบบนี้นะครับผมก็เป็นเลนส์21นะครับผม f 1.5 นั่นเองนะครับผม นี่ฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นฝาปิดหน้าเลนส์นะครับผมฝาปิดหน้าเลนส์วงกลมแบบนี้นะครับผม แล้วก็มี ฮูดนะครับผมแบบนี้นะครับฮูดใส่หน้าเลนส์นะอันนี้ ก็จะเป็นฮูดเอาไว้ใช้เฉพาะเวลาใส่ฟิลเตอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ แล้วก็มีไขควงไขควงนะครับผม อันนี้ไขควงปรับโฟกัสนี่แล้วก็มี การ์ดเช็คโฟกัสนั่นเองนะครับผมแบบนี้ นี่ฮะก็จะมีวิธีบอกว่าใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแบบนี้เลย นี่ โอเคนะครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับหมดละ ทีนี้เราจะมาพูดถึง อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับผมเอาตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัว ฮูสนะครับผมที่เอาไว้ใส่กับหน้าเลนนะครับผมโอเคแล้วก็ เป็นฝานะครับผม ฝาที่เอาไว้ปิดหน้าเลนนะครับผมอันนี้ก็แถมมาให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงตัวเลนกันบ้างครับนี่ตัวเลนนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ตัวเลนนะ ก็รูปร่างกันก่อนเลยนะครับผมตัวเลน มีรูปร่างที่ดูคลาสสิกนะก็วัสดุนะครับผมตัวนี้ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ การประกอบนะครับก็รู้สึกว่าแน่นหนาดีนะครับผมไม่ได้หลวมไม่ได้แบบมีหลวมอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่า ให้ความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาดีมากๆนะครับผม นี่ฮะ วัสดุนะครับผมก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยฮะก็ให้ความแข็งแรงทนทานนั่นเองครับผมแล้วก็ ฝานะครับผมฝาข้างหน้าเลนส์นะครับผมก็ใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหน้านะครับผมที่เป็น hood นะครับผมที่เขาติดมาให้ก็จะมี hood ตัวนี้ที่ติดมาให้กับหน้าเลนส์นะครับผม ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเช่นกันครับผมก็หน้าเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะกันเอาไว้กันนะครับตรงส่วนที่ยื่นออกมาของตัวเลนส์นะครับผมก็ ไม่ให้โดนหรือว่ากระแทกกับสิ่งอื่นๆนะครับผมให้เลนส์เป็นรอยนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะของชุด hood ที่กันหน้าเลนส์นะครับผมซึ่ง เวลาเราจะเปลี่ยนไปใส่ฟิลเตอร์นะครับผมเราต้องใช้ hood อีกตัวหนึ่งก็คือ hood ตัวนี้นะครับผมในการใส่ฟิลเตอร์นะครับ ส่วน hood ที่เป็นแปดเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับเป็นแปดเหลี่ยมเงี้ยอันนี้จะใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้ ตัวเลนส์จะยื่นออกมาแล้วเราก็ไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ครับทีนี้ตัวเลนส์นะครับผมก็มาดูกันตรง ค่ารูรับแสงนะครับผมก็คือเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็มีค่ารูรับแสงที่กว้างที่สุดที่ f 1.5 นั่นเองนะครับผมนี่ฮะ f 1.5 แล้วก็แคบที่สุดที่ f 16 ครับ แล้วก็การปรับค่า f นะครับผมหรือว่าค่ารูรับแสงเนี่ยก็จะปรับแบบ เป็นคลิกนั่นเองนะผมก็คือแบบเวลาเราปรับปุ๊บก็จะมีเสียงคลิกมาให้นะฮะเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้เราใช้ค่า f หรือว่าปรับค่า f ได้ละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณ 1 หรือ 2 stop ก็สามารถขยับได้ครับได้ยินเสียงด้วยโอเค ต่อมาก็จะมาดูที่ ตัวโฟกัสนั่นเองนะครับผมก็คือตัวโฟกัสนะครับก็ มีความลื่นไหลนะครับผมโดยที่ไม่แบบหนืดไปแล้วก็ไม่ได้แบบไวไปนะครับผมก็คือใช้แบบพอดีพอดีอย่างเงี้ยก็ทำให้มัน smooth นั่นเองนะครับผม ตัวโฟกัสนะครับผมก็โฟกัสใกล้สุดที่ประมาณ 70 เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมแล้วก็จนถึงระยะ infinity นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ สามารถ ใช้งานตามช่วง ตัวเลขบอกได้เลยครับผมก็จะมีตัวเลขบอกระยะโฟกัสนะครับผมเราก็สามารถกะแล้วก็ใช้งานตามช่วงระยะโฟกัสได้นะครับผมก็ถือว่าทำให้เราหมุนโฟกัสได้นุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่เป็นเขี้ยวแบบนี้ฮะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการจับหรือว่าปรับโฟกัสนะครับผมก็คือที่เขาทำเขี้ยวมาแบบนี้ครับก็เป็นกลุ่มคนนะครับผมที่ใช้เลนส์แบบ Leica เงี้ยครับเขาก็จะใช้นิ้วชี้นะครับผมในการที่จะปรับโฟกัสแบบนี้ ก็จะทำให้เราเวลาถือกล้องแล้วก็ในการปรับโฟกัสของเลนส์นะครับก็จะง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับผมในการใช้นิ้วชี้แบบนี้ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงตัว ที่เป็นตัวเลขนะครับผมบนตัวเลนส์กันก่อนนะครับผมตัวเลขบนตัวเลนส์นะครับผมก็จะใช้เป็นการแบบสกัดแล้วก็ลงสีนะครับผมทำให้ตัวเลขไม่ลอกแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับผมก็เห็นชัดด้วยนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เรา ใช้งานแบบยาวๆได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของทางท้ายเลนกันบ้างนะครับ ท้ายเลนนะครับผมก็ใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันนะครับผมตรงตัวเมาส์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ M นั่นเองครับผมก็คือเมาส์ Leica นะครับแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผมที่สามารถ เพื่อให้ใช้กับกล้องได้หลายยี่ห้อนะครับผมตัวนี้ก็สามารถหาซื้อเมาส์หรือว่า อะแดปเตอร์มาใส่ได้นะครับผม ส่วนตัวฝาปิดนะครับผมตัวท้ายเลนก็จะเป็นพลาสติกแข็งนั่นเองนะครับผมแบบนี้ โอเคส่วนน้ำหนักเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 415 กรัมนะครับผมอันนี้รวมอะแดปเตอร์ไปด้วยเนาะเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดม่านไดแฟมนะครับผมทั้งหมด 10 ชิ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะทำให้เรานะครับผมได้ bokeh นะครับผมเวลาเราเปิดค่า f ที่กว้างที่สุดนะก็จะเป็นวงกลมนั่นเองนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ชุดเลนส์นะครับผมมีทั้งหมด 13 ชิ้นนะครับผมใน 11 กลุ่มนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นชุดเลนส์ของเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงหน้าเลนส์นะครับผมหน้าเลนส์ของ เลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเลนส์ที่ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 56 มิลนั่นเองนะครับผมเวลาเราจะเปลี่ยนไปใส่ฟิลเตอร์นะครับผมเราต้องเปลี่ยน hood ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่ง hood ตัวนี้จะไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเป็นติดตรงหน้าเลนส์ที่ยื่นออกมานั่นเองครับเราต้องถอด hood ตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็วิธีถอดก็หมุนออกได้เลยนะครับแบบนี้ โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือตัวเลนนะครับผมที่ไม่มี hood ใส่นั่นเองครับผม ซึ่งฝาที่เขาแถมมาให้นะครับผม แบบนี้ฝาวงกลมนะครับก็คือใช้กับ ปิดหน้าเลนแบบที่ไม่มี hood นั่นเองครับผม แบบนี้ ได้เลยนะครับผมนี่ก็แน่นหนาครับแล้วก็มีเขี้ยวล็อกด้วย แล้วก็เวลากดก็จะมีตัวปลดล็อกอย่างนี้นะครับแล้วกดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยแบบนี้อันนี้ก็คือฝาปิดหน้าเลนนะครับผมแบบวงกลมที่เขาแถมมาให้ แล้วก็เวลาใครที่อยากนำไปใช้กับฟิลเตอร์นะครับผมเราต้องใส่ตัวนี้นั่นเองครับผมเราก็แค่หมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับผมซึ่งฟิลเตอร์ที่เราจะใช้กับ hood ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นฟิลเตอร์หน้าประมาณ 72 นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราจะใช้ฟิลเตอร์ 72 นี่เพราะว่า hood ตัวนี้ มีหน้าเลนส์ที่กว้างมากๆโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของการใส่ฟิลเตอร์นะครับผมก็เลนส์ตัวนี้นะครับผมของทาง TTArtisan นะครับผมก็ 21 f 1.5 นะครับผมก็เป็นเลนส์สายท่องเที่ยวนั่นเองนะครับผมก็เหมาะกับกลุ่มคนที่ชอบไปเที่ยวด้วยแล้วก็ถ่ายภาพนะครับผมที่ได้ทั้งวิวแล้วก็ได้ทั้งคนมาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็คือ 21 f 1.5 นั่นเองนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับผมถือว่าให้มาครบเลยนะครับเลนส์ตัวนี้ครับก็จะวางจำหน่ายประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถ้าซื้อเลนส์มานะครับผมก็เลนส์ตัวนี้จะรับประกัน 1 ปีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับผมลงทะเบียน ผ่านเว็บไซต์นะครับผมก็จะได้เพิ่มอีก 1 ปีก็เป็น 2 ปีนั่นเองครับผมแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับผมสามารถสอบถามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้นะครับผมหรือว่า อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับผม TTArtisan นะครับผม Official Thailand นะครับผมแล้วก็ทาง Instagram นะครับผม TTArtisan นะครับผม Official Thailand นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มา unbox แล้วก็ preview เลนส์ตัวนี้แล้วนะครับ 21 f 1.5 นั่นเองนะครับผมก็คลิปต่อไปนะครับผมเราจะมา unbox แล้วก็ preview เลนส์ตัวไหนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ